สวัสดีพี่น้องบงกช แชนแนล มื้อนี้แกงหน่อไม้มาสู่พี่น้องกิน อุ้ยตาย แกงหน่อไม้ใส่ไก่เหนียวพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงกินข้าวเที่ยง พี่น้องทั่วโลกมากินข้าวพร้อมยายบงกช ข้าวติดมือก็ใส่เนยฝรั่งเลยพี่น้อง ทามือบ่มีปัญหาเลย ใส่เนยนี่ล่ะทา มื้อนี้อุ่นข้าวเย็น ทาสิติดมืออยู่ดอก เมื่อวานนี้กิน บ่ได้กินข้าวเมื่อวานนี้ กินน้อยหนึ่งมันก็เลยเหลือหลาย เอามาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำยายบงกช แกงหน่อไม้สู่กิน ซดน้ำฮ้อนๆ ผักแกล้มบ่มีหยังพี่น้อง ผักแพวนี่ล่ะ ผักแพวอยู่สวนเด้นี่พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกัน ผู้ใดอยู่เลาะบ้านมาเอาเด้อ ผู้ใดอยาก นี่ มื้ออื่นสิซั่วไก่ มื้อนี้แกงหน่อไม้ซะก่อน กินแกงหน่อไม้ซะก่อนมื้อนี้ มา มาพี่น้อง มาแซ่บนำกัน โอ้ย ฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน เป็นจั่งใดน้อบัดนี้เนาะ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำยายบงกช ซดน้ำซะก่อน แซ่บ ใส่เครื่องใน ใส่กึ๋นพร้อมพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่กึ๋น <laughs> คนบ่มีกึ๋น <laughs> ให้มันมีกึ๋น ซดหลายบ่ได้ คำใหญ่ก็บ่ได้พี่น้อง <laughs> ไปตัดไม้หยิบมาบางอย่างหั่น ไปหาหมอฟันมา ยามันอักเสบ ค่อยกินไปซะก่อนตัน ก็สิจ้ำได้น้ำมันนี่แหละซะก่อน เนาะ มาเด้อ มาแซ่บนำกัน ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเที่ยง กินข้าวแลง เมืองไทยนี่ก็จะกินข้าวแลงแล้วเนาะ พี่น้องอยู่ฝั่งอเมริกา นิวซีแลนด์เวลาใดเนาะตอนนี้เนาะ เม้นมาบอกแหน่เด้อพี่น้อง เมืองเยอรมันตอนนี้ 10 นาทีบ่าย 2 อยู่นิวซีแลนด์เวลาเท่าใด <laughs> อเมริกาเวลาเท่าใดมื้อนี้ เม้นมาบอกกันเด้อพี่น้อง ข้างนี้แข้ว กินคำใหญ่ไปเลยพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน ใส่กึ๋นพร้อมพี่น้อง กึ๋นไก่เด้อนี่ ฮ้อนๆ คนบ่มีกึ๋น กินกึ๋นซะหน่อย กินผักจักหน่อยก่อน กินคำใหญ่บ่ได้พี่น้องแซ่บอยู่คือเก่า ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะบงกช แชนแนลเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายแหน่ ผู้ใดอันมายามแล้วก็สิไปยามคือเก่านั่นล่ะซ่าแหน่จักหน่อยก็ใจเย็นๆเด้อ เป็นเพื่อนกันชั่วนิรันดรพุ่นล่ะ